เมื่อเราดูแผนที่ประเทศไทยแล้ว วัดจากระยะทางจากจุดเริ่มต้นที่กรุงเทพมหานคร ลงไปใต้สุดเป็นระยะทางไกล สุดพื้นแผ่นดินไทย ณ ตรงจุดที่เป็นแหลมติดชายแดนประเทศสหพันธรัฐมาเลเซีย อาณาบริเวณนั้นคือเบตง อำเภอหนึ่งในจังหวัดยะลา ใต้สุดแดนสยาม ภูมิประเทศในเขตเมืองเบตงจะมีภูเขาปกคลุมอยู่ทั่ว ทำให้บางคนเรียกอำเภอเบตงว่าเมืองในหมอก ด้วยช่วงเช้าจะมีหมอกปกคลุมไปทั่วทั้งอำเภอ ดุจดั่งทิวทัศน์ในประเทศเมืองหนาว เบตงเป็นเมืองชายแดนที่น่าท่องเที่ยวเมืองหนึ่ง เพราะมีผู้คนเกือบทุกชาติทุกภาษา พักอาศัยอยู่ในเบตง ผู้ที่มีความสนใจด้านภาษาจะเรียนรู้ได้หลายภาษา โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ชาวเบตงมีโอกาสใช้มาก เพราะเป็นเมืองชายแดนที่มีแขกต่างชาติเข้าออกอยู่เป็นประจำ ด้วยลักษณะเฉพาะที่เป็นเมืองท่องเที่ยว จึงทำให้มีความคล่องตัวด้านเศรษฐกิจ ทุกคนต่างประกอบอาชีพทำมาหากินต้องติดต่อค้าขายอยู่เป็นประจำ ผู้คนที่นี่จึงมีความสัมพันธ์ทั้งทางด้านการค้าและมิตรไมตรีที่ดีต่อกันเสมอมา จนสัมผัสได้ถึงความกลมกลืนสงบสุข
ภูมิใจ ที่ได้เปิดร้าน ที่เบตง เพราะว่าที่เบตงเนี่ยมีการท่องเที่ยวเยอะ คนต่างชาติก็มาเที่ยวเยอะ ทุกคนต่างชาติมาเที่ยวที่เบตง
ค่ะ
เพราะว่าที่เบตงนี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สามชายแดนภาคใต้เนี่ยก็ ไม่น่ากลัว ก็ ที่ฉันได้เปิดร้านอยู่วันนี้ก็เพราะคนต่างชาติมาเที่ยวมาช่วยกัน
ทำให้เรามีรายได้
ทำให้เรามีรายได้ ก็มีความรู้สึกดีใจที่เกิดในแผ่นดินไทย
ปัจจุบันเบตงเมืองในหมอกแห่งนี้ ยังรอให้ท่านมาสัมผัส เพื่อมาพบกับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน พี่น้องชาวไทยเหนือ ไทยใต้ ไทยกลาง และพี่น้องชาวไทยมุสลิมทุกคน ที่นี่ที่ต่างก็ร่วมกันพัฒนาชุมชน จนมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดี จนเรียกได้ว่า ชาวเบตงเป็นคนขยัน มีความสามัคคี และรักสงบ โอบอ้อมอารี มีเสน่ห์ จนมีคำกล่าวกันว่า ผู้ที่ได้ไปเยือนอำเภอเบตง จะมีความรู้สึกว่าไม่อยากกลับออกไป